รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ช่วงตกสะเก็ดสนับสนุนโดย ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบิน
กาแฟครูสเลน ทีวีพูบุฟเฟ่กดดอกจันสามห้าเจ็ดเฉพาะ เอ ไอ เอส
ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ เก้า มิลลิเมตร
สวัสดีค่ะ พบกันเช่นเคยนะคะ กับรายการ เก้า มิลลิเมตร แล้วก็เจอกับปุ๋ยแล้วก็พี่กิฟต์เหมือนเดิมด้วย
ใช่แล้วค่ะ
ตกสะเก็ดแรกค่ะจะเริ่มการที่จังหวัดนครราชสีมานะคะ วันนี้ปุ๋ยจะพาไปดูสัตว์ชนิดหนึ่งค่ะพี่กิฟต์
อะไรคะน้องปุ๋ย
ที่มีชื่อว่าจิ้งเหลนด้วงค่ะพี่กิฟต์ค่ะ
โอ้โห จะแปลกสมชื่อจิ้งเหลนด้วงยังไงนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ
มื้อนี้นิ้งยังอยู่ที่ศูนย์วิจัยสัตว์เลื้อยคลานสวนสัตว์นครราชสีมาสิพาเบิงสัตว์เลื้อยคลานที่เขาบอกว่ามีลักษณะคืองูแต่บ่แม่นงูค่ะที่มีลักษณะจังใดซึ่งในชีวิตนี้นิ้งสิเคยพอเคยเห็นหรือเปล่าหรือจังใดนั่นตามนิ้งเข้าไปเบิ่งพร้อมๆกันเลยค่ะ
เป็นเรื่องมหัศจรรย์ที่เรานั้นพบกันโอ้ยเรื่องแปลกๆมาอีกแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะโดยวันนี้นะคะสาวหน้าแบนขนาดแท้ของเรานะคะอย่างสาวหนิงเนี่ยจะพาไปดูจิ้งเหลนด้วงชลบุรีแต่อยู่ที่สวนสัตว์นครราชสีมาโดยเจ้าจิ้งเหลนด้วงชลบุรีเนี่ยลักษณะเนี่ยเหมือนกับงูตัวเล็กๆเลยค่ะแต่จริงแล้วไม่ใช่งูนะคะมันคือจิ้งเหลนจริงๆแต่ก็งงเหมือนกันว่าทำไมไม่มีแขนไม่มีขาแถมยังเหมือนไส้เดือนอีกเฮ้ยเหมือนอะไรตั้งหนาเนี่ย
ตัวนี้มันชื่อจิ้งเหลนด้วงครับเพราะว่าตัวมันจะกลมๆนะเหมือนด้วงที่อยู่ในดินแต่ว่าเราแยกจากงูตรงที่ว่ามันไม่มีขาก็จริงแต่ว่ามันหลับตาได้ครับเราก็เลยมีการเลี้ยงแล้วก็เอาไว้ให้เด็กๆได้ศึกษาครับอาจจะเป็นสัตว์ที่แปลกแล้วก็ใหม่ในสายตาคนมาเที่ยวชม
โอ้ยนอกจากปลาจะมีตีนแล้วตอนนี้อีฉันก็ได้เห็นแล้วล่ะค่ะว่าจิ้งเหลนเนี่ยก็ไม่มีตีนได้เหมือนกัน
จึงบอกเพื่อน
น้องปุ๋ยคิดเหมือนพี่กิฟต์ไหมคะว่ามันเหมือนงูมากกว่าจิ้งเหลนซะอีกค่ะน่ากลัวมากเลยนะคะเนี่ย
อ่าน่ากลัวแบบนี้นะคะเปลี่ยนบรรยากาศค่ะเดี๋ยวจะไปดูต้นไม้โบราณกันนะคะเขาบอกว่ามีมาตั้งแต่สมัยของไดโนเสาร์แล้วด้วยนะคะพี่กิฟต์แต่ว่ารูปร่างลักษณะหน้าตาของต้นไม้นี้เดี๋ยวจะเป็นยังไงเดี๋ยวต้องไปดูกันค่ะ
ถึงแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะต้นไม้ที่หายากที่สุดในโลกและเป็นสุดยอดของไม้ประดับนะคะจะเป็นอย่างไรคะเดี๋ยวเราไปหาผู้รู้กันเลยดีกว่าค่ะ
คนที่ชื่นชอบต้นไม้เป็นชีวิตจิตใจขยับมาใล้ๆจอเลยค่ะ เพราะวันนี้นะคะน้องเนเน่ของเราเนี่ยจะพาไปดูต้นไม้ก่อนยุคไดโนเสาร์ได้ยินไม่ผิดหรอกค่ะ เป็นต้นไม้ก่อนยุคไดโนเสาร์จริงๆซึ่งราคาเนี่ยก็ไม่ต้องพูดถึงค่ะ สามารถยกเป็นมรดกให้ลูกหลานได้แบบสบายๆเลยล่ะค่ะ
ปรงเนี่ยมันจะเกิดมาก่อนเอ่อ ยุคแรกๆของของโลกที่มีมีสิ่งมีชีวิต ต่อจากสัตว์เซลล์เดียวขึ้นมา เราพบในฟอสซิลอายุ สามร้อยแปดสิบ ล้านปี นั้น สามร้อยแปดสิบ ล้านปีที่แล้วกับวันนี้หน้าตาเขาไม่เปลี่ยนแปลงเขาโบราณมากเขาไม่มีการพัฒนาเลย
ผมปลูกเลี้ยงต้นไม้หลายๆชนิดนะฮะแต่ปรงเนี่ยเป็นไม้ที่ผมชอบแล้วก็ สนใจมากเลยเพราะเป็นไม้ที่เหมือนกับเป็นมรดกตกทอดได้อะเพราะว่าพวกนี้เขาอายุยืนยาวมาก
จึงบอกเพื่อน
ต้นนี้นะคะชื่อต้นปรงค่ะน้องปุ๋ยแต่พอเห็นราคานะคะ ขอปรงเลยค่ะน้องปุ๋ย
ปรงเลยใช่ไหมคะเงินเดือนสองสามเดือนถึงจะซื้อได้นะพี่กิฟต์นะ <laughs> ต่อสเกตส่งท้ายด้วยวันนี้นะคะ เดี๋ยวจะพาไปเที่ยววัดค่ะ ชื่อว่าวัดเรือแก้วกุศลธรรมนะคะ แล้วก็โอรินีบอกเองค่ะว่านักท่องเที่ยวนะคะ เยอะมากๆเลย แต่วัดนี้จะมีอะไรดีนะคะ เดี๋ยวต้องไปดูกันค่ะ
สวัสดีเจ้าคุณผู้ชมเจ้าตอนนี้โอรีนี้นะเจ้ายังอยู่ที่บริเวณสามเหลี่ยมทองคำเจ้าและหันตั้งหลังโอก็เจ้า เป็นเรือแต่โอรีนี้บัดได้ปามานั่งเรือเจ้าเพราะว่าเรือตีนี่บัดสามารถแล่นได้เพราะว่าตีนี่คือเรือแก้วกุศลธรรมซึ่งเขาจำลองเป็นเรือเจ้าเหมือนวัดแต่ทำเป็นเรือคุณผู้ชม เอ๊ะนี่อย่างเขาเนี่ยเป็นเรือจะมีตีมาตีไปเป็นอย่างไรเดี๋ยววันนี้โอนี้จะปาไปหาคำตอบเจ้า
เรือลากกระดาษขึ้นศาสตร์ในทานมายา ไม่ได้เกี่ยวกับเพลงเรือรักกระดาษหรอกค่ะแต่เรื่องสกู๊ปนี้นะคะเกี่ยวข้องกับเรือแก้วกุศลธรรมที่เป็นฐานรองรับพระพุทธนวรานตื้อนั่นเองค่ะแถมยังมีกุศโลบายอีกอย่างหนึ่งที่ทำเป็นรูปเรือเนี่ยก็เพราะว่าเรือเปรียบเสมือนพระธรรมที่นำพาไปสู่นิพพานค่ะ
สมัยแตะกอนนี่เปิ้นได้เอา พระเจ้าล้านตื้อนี่มาจาก เมืองศรีลังกาแล้วก็พอดีก็ข้ามน้ำข้ามเรือมาแล้วประดิษฐานที่เชียงแสน แล้วก็เอาใส่เรือมา
จึงบอกเพื่อน
ส่วนใครที่แวะไปเที่ยวมานะคะก็อย่าลืมมาบอกเราสองคนนะคะว่าสวยจริงหรือเปล่าค่ะ
ใช่ค่ะส่วนช่วงหน้านะคะเราจะติดตามประเด็นร้อนๆกันค่ะเกี่ยวกับอาหารนะคะซึ่งตอนนี้วางขายที่ท้องตลาดแล้วก็มีสีสันน่ารับประทานมากๆแต่จริงๆแล้วเขาบอกว่ามันแฝงไปด้วยอันตรายต่างๆมากมายเลยแต่ว่าเรื่องราวนี้จะเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวช่วงหน้ามาติดตามกันค่ะ